สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ ตอนนี้มินน้อยใกล้จะเลิกเรียนแล้ว อันนี้ก็มานั่งรอรับมินน้อยนะคะ นักเรียนก็เลิกแล้วนู่นนะคะ 16 นาฬิกาแล้วนะคะ แอนก็มานั่งรอนะพอดีแอดเปรี้ยวนะฝากบอกว่าให้รอรับมินน้อยด้วยนะคะเพราะว่าแอดมินเปรี้ยวติดภารกิจนะป้ามอบให้นะคะเช็คของนะคะ ในโกดังนะเช็คของ ในบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวน้องฟางมาจะให้มาช่วยนะแอดเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวไปบอกน้องฟางเดี๋ยวรอรับน้องแอดมินน้อยก่อนนะคะ แอดมินน้อยก็จะมารถตู้นะคะรถตู้ มาจอดก็น่าจะจอดตรงมุมนี้นะคะเพราะว่าเราก็จะได้เดินไปรับ หลานนะมินน้อยก็เหมือนหลานคนหนึ่งของเราที่อยู่ที่ลานองค์ปู่ นะก็มีความน่ารักนะมินน้อยนะคะ <laughs> นะถ้าเราเคยพาเขาไปไหนปุ๊บเขาจะจำเลยนะคะว่าเมื่อไหร่เนาะป้าแอนจะอย่างเช่นถ้าป้าแอนบอกว่าจะพาไปเขาไปเล่นเด้งดึงเนี่ยเขาจะจำเลยเมื่อไหร่จะพาไปเล่นเด้งดึงนะเขาจะทวงสัญญากับเรา <laughs> คือบางทีเขาก็ นิ่งๆนะเอานิ่งๆแต่ความจำเขาดีมาก เขาดีมากนะถ้าเราพูดตกลงอะไรกับเขาไว้เนี่ย เขาจะทวงเรา <laughs> ก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าวันเสาร์ถ้าฝนไม่ตกนะก็จะพาไปเล่นอยู่นะคะเขาชอบเล่นแบบกระโดดเด้งดึงเด้งดึงนะเวลาเข้าไปในห้องแอนเขาก็จะชอบกระโดดมากเลย นะมีความสุขนะ เตียงมันก็เด้งได้นะเตียงมันเด้งดึงเด้งดึงเด็กน้อยมันชอบ อ่ะเดี๋ยวรอมีน้อยมานะวันนี้ก็ถือว่ารีแลกซ์นะวันนี้รีแลกซ์พักผ่อนนะพักผ่อนเนาะพอลุงช่างเองก็น่าจะปวดเมื่อยแหละ <laughs> ทั้งขึ้นหลบ ติดหลบศาลาทั้งทุบหิน <laughs> โอ้ แขนนี่สุด <laughs> แขนนี่สุดเลยนะก็ถือว่าพักผ่อนนะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันโกนด้วยพรุ่งนี้วันพระนะก็มี FC ถามเข้ามาว่าเอ๊ะ ศาลาจะเสร็จทันสิ้นเดือนไหมเนาะนะอะไรเงี้ย ก็น่าจะ รีบเลย <laughs> อันนี้ต้อง FC ต้องไปถามลุงช่างเลยนะเพราะว่า SA เนี่ย ไม่ทราบค่ะ นะ พามาตอนไหนปูนมาตอนไหนก็ลุยกันตอนนั้นแหละค่ะนะคะจ้ะเนาะเพราะว่าเรื่องอย่างอื่นเราคาดคะเนไม่ได้นะก็อยู่ที่ลุงช่างนะลุงช่างจะสั่งปูนมาตอนไหนนะคะ นะก็มาแล้ว นักเรียนมาแล้ว นักเรียนมาแล้วนักเรียนมาแล้ว มินน้อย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  โอเค รับมินน้อยมาแล้วไปมินน้อยบอกหิวน้ำหิวน้ำไปเดี๋ยวป้าแอนพาไปดื่มน้ำนะคะ เดี๋ยวพาไปดื่มน้ำเดี๋ยวพาไปดื่มน้ำในกระติบมีน้ำไหม
นี่
ในกระติบมีน้ำไหมเดี๋ยวดูก่อนจิไหนป้าแอนไหนป้าแอนเอากระเป๋าเลยเดี๋ยวถอดกระเป๋าออก ดูดิเปิดดิ มีไหม
ไม่มี
ไม่ไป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 หิวน้ำอย่างแรง ไปเร็ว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 โอ้โหเดินข้ามได้เดินข้ามได้ แน่ใจนะ แน่ใจนะว่าข้ามได้ โอเค แจ๋ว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 เก่งมากโอ้หิวน้ำหิวน้ำ
เสร็จแล้ว
มีอะไรมาให้ดูมีอะไรมาให้ดู ปาดคุณครูทำทรงผมสวยมากเลย นี่ทรงผมสวยมาก เอาผ้าห่ม เอาผ้าห่ม
ดูนี่ดู
ไหนเอาอะไรมาให้ป้าแอนดู
เด็ด
ไหนเอาอะไรมาป้าแอนดูไหนกินอะไร กินอะไรคะ โอ้อ้าว
กินหรือเปล่า
โอ้ป้าแอนยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
เพื่อนๆกินหรือเปล่า
โอ้ <laughs> เลิกเรียนมาก็จะหิว วันนี้คุณครูสอนอะไรคะวันนี้
สอนเด็กค่ะ
สอนนับเลขยัง
สอนนักเรียนแล้วค่ะ
โอ้สอนนับเลขแล้วค่ะนับเลข1 2 3ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้เก่งมากเลย คุณครูน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
โอ้น่ารักค่ะเสียงดูเสียงดูเสียง ไปหาแม่ไหม ไปหาแม่ไหม
ไปนู่น
หรือจะไปกับป้าแอน
ไปกับไป
งั้นไปหาแม่ก่อนไป เดี๋ยวป้าแอนจะพาไปนู่นไป มาแล้วสวยมากเลยมินสวยไหมดูมันจับได้ลูก กระเบื้องสวยไหมลูก สวยไหม
สวย
เอาบ่นอะไรเนาะ
ก้อนหมดเลย
โอ้โห ใครทำผมให้สวยจัง
คุณครู
คุณครูค่ะ ต้องมีพูดคาดด้วยนะคะลูก ไป ก็พาไปซื้อขนมกลับมาแล้ว มาหาแม่คำใสโอ้โห
สวัสดีแล้วนะคะถอดถุงเท้าก่อนลูก เดี๋ยวแม่เปรี้ยวจะมาเอาไป
แม่เปรี้ยวกำลังเช็คสต็อกเสื้ออยู่ เราต้องเป็นพี่เลี้ยงแล้วล่ะแม่เอ้ย
อ้าว
เราเป็นพี่เลี้ยงนะคะ
โอ้ยนั่งสวยๆจ้า กินนม
<laughs> นั่งเฉยๆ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 เอ๊ะรู้จักแม่คำใสแล้วเนี่ย
นะคะ นี่ค่ะ โอ้ยมาเมื่อวานก็นอนด้วยกัน จะกินอะไรวันนี้
กินอันนี้แกะให้หน่อย
โอ้ยอ้อนใหญ่เลยอ้อนใหญ่เลย
ว่าเปิดแบบไหน แม่ก็ปึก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 อ้าวเนี่ยกินได้เลย
โอ้โหขอบคุณขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณค่ะต้องเรียกคุณยายใช่ไหม
จ้า
ขอบคุณคุณยายด้วยนะคะลูกคุณยายแกะให้ลูก
โอ้โหอร่อยมากเลยนะ
ใครซื้อขนมให้มินน้อย
ป้าแอนซื้อให้
โอ้แฟนซื้อให้
อร่อยไหม
อุ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์ไปเล่นเด้งดึงนะพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกนะ
มีขนมอะไรเยอะแยะ
อืม มีอะไรแบ่งยายกินบ้างลูก
ยายอ้วนแล้วยายไม่กินวันนี้อ้วนแล้ว
วันนี้ขายเสื้อได้ยังแม่
โอ้ย7 วันแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว แม่บอกว่า7 วัน <chuckles> ของลูกเท่าไหร่ <laughs>
7 วันแล้ว8 วันนี้แล้วก็
7 วันแล้วแม่บ่นอีกแล้วแม่บ่นอีกแล้วพี่น้อง <chuckles>
สาธุปู่เอ้ยให้ได้ขายบ้างเถิน
เออ
อย่าให้อยู่กับโอ้ปิน
อ่ะ
สอนก็ไก่
กอไก่ท่องให้ดูหน่อยสิ
ครูสอนกอไก่
ไม่เคยเลย
ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล่าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฝา งองูใจกล้าจอจาน
ใจดี
ชอชิง
อืม
พระสิ่ง
ตีดัง
ชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี
ชอช้าง ซอโซ่
ชอโซ่ล่าม
ล่ามดี
ว่า
<chuckles>
ชักกระเชอคู่กัน
ไอ้ยะ
สู้กัน
ยอผู้หญิงโสภา พูดชิ
เดี๋ยวผู้หญิงเชื่อค่ะ
ชอชดา
ยอชดาสวมพัน
สวมใส่
สวมพันนี่แหละสวมใส่
<laughs>
ยอชดาสวม
รอเรือพายไปว้านะรอเรือพายไป
ลอลิงกระต่ายลาว
อืม
ลอลิงไต่ลาวแล้วอะไรอีกเนาะ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรืออ้า